แต่ไม่ใช้ความใหญ่ครับแหมกลายเป็นหนูครับเตะขามาแหมมีอาการเหมือนกันฮะแหมแข้งหนูต่อยท้องมาครับโอ้โหล้วงลำตัวครับโอ้แล้วดูครับหมัดอัปเปอร์คัตของทางโอ้เดวิดฮัมฟรีย์แต่ว่าครูสมทรงสวนขึ้นไปครับหมัดขวาหมัดซ้ายคืนไม่โดนฮะถีบสกัดไว้
สวัสดีครับกลับมาพบกับ muay Thai legned ตำนานมวยไทยและแอดมินทีนะครับผมวันนี้ฮะหลังจากที่คลิปครั้งที่แล้วครับแอดทีพาไปชมคลิปการแข่งขันของครูสมทรง เกียรติธรณีนะครับผมปะทะกับฟานทอสนะครับผมแล้วก็เตะขานะครับผมจนฟานทอสเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้ต่อได้ครับขอยอมแพ้ไปในยกที่ 3 นั่นเองครับโอ้โหก็เรียกว่าไฟนี้นี่ทำได้ดีเหมือนเคยนะครับ และหลังจากนั้นครับก็มีคนคอมเมนต์นะครับผมหลายคนนะฮะว่าอยากจะชมคลิปการแข่งขันของครูสมทรง เกียรติธรณีนะครับผมนักชกในตำนานเราอีกครั้งวันนี้แอดทีพาไปชมกันครับนั่นคือไฟท์นะครับผมกับเดวิดฮัมฟรีย์ครับในปี 1989 นะครับที่ประเทศฝรั่งเศสที่เมืองปารีสนั่นเองนะครับโอ้โหไฟนี้นี่เรียกว่ามีคู่ชกน่าดูหลายคนเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันในการคิกบ็อกซิ่งนะครับผมเดวิดฮัมฟรีย์นี่ดูฮะสูงใหญ่นะครับ เรียกว่าน้ำหนักเนี่ยมากกว่าครูสมทรงเนี่ยหลายกิโลนะครับประมาณ8โลได้นะครับตอนนั้นเดวิดฮัมฟรีย์เนี่ยเป็นแชมป์นะครับผมแล้วก็ต่อยวันนั้นเนี่ย75โลนะครับครูสมทรงเนี่ยต่อยแค่67กิโลเท่านั้นเองครับก็ประมาณ8โลเนาะแล้วก็สูงกว่าครูสมทรงนะครับผมประมาณ20เซนครับครูสมทรงสูง165ครับทางของเดวิดฮัมฟรีย์เนี่ย185ครับเดี๋ยวดูกันครับว่านักชกไทยของเราครับผม เรียกว่าเสียเปรียบนะฮะทั้งเรื่องของส่วนสูงน้ำหนักนะครับผมจะเป็นยังไงครับในกติกาเนี่ยรูปแบบกติกาด้วยครับคิกบ็อกซิ่งครับห้ามล็อกคอตีเข่าห้ามฟันศอกนะครับห้ามจับขานั่นเองครับโอ้ต้องบอกว่ากติกานี้ก็เข้าไปทางของเดวิดฮัมฟรีย์นะครับผมเดี๋ยวดูกันครับว่าไฟนี้จะจบแบบไหนครับครูสมทรงครับผมทางฝั่งซ้ายนะครับกางเกงแดงเจอกับเดวิดฮัมฟรีย์ทางฝั่งขวาครับผมจากอเมริกาครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งครับดูฮะกระโดดเตะมาครับ วางเหลียวหลังนะครับผมถ้าเป็นทางของไทยเรา เดินเข้าหาครับครูสมทรงนี่ตั้งการ์ดนี่ ดูครับเอาคางปิดค้างด้วยนะครับ อย่างไม่ ลุกกันเท่าไหร่ครับเตะซ้ายสูงขึ้นไปครับกติกานี้ชก2นาทีนะครับผม5ยกนะฮะ เตะขวาสูงขึ้นมาโอ้โห ระยะอันตรายเหมือนกันครับถีบมาครับผมจับขานี่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ห้ามจับขานะครับ ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ ดูฮะจังหวะเตะซ้ายสูงครับ การกาดมวยของครูสมทรงถีบข้างมาครับ พยายามที่จะเดินเข้าไปเตะโอ้ยเตะไปโดนกระจับนิดนึงครับแหม กรรมการบอกให้เตะสูงขึ้นนิดนะครับเดินเข้าหาครับทิ่มซ้ายมาเจอกระแทกซ้ายครับแหมยังไม่ถึงครับขวากับซ้ายนะครับผมครูสมทรงนี่เตะซ้ายครับแหมมวยซ้ายครับเดินเข้าใส่แล้วหมัดซ้ายไปอีกทีโอ้ยเหวี่ยงซ้ายของทางฮัมฟี่ครับน่ากลัวเลยฮะ ถีบสกัดไว้ครับนี่ฮะแล้วต่อยมาพยายามที่จะต่อยแต่ว่าครูสมทรงพยายามจะเตะสวนคืนแต่ว่าไม่ถึงครับนี่ฮะหมัดทิ่มของทาง เดวิดฮัมฟรีย์ครับ อันตรายนะครับผมน้ำหนักมากกว่าครับ และระยะด้วยนะครับผมเรื่องของระยะนี่สำคัญครับ ครูสมทรงต้องเดินเข้าไปครับนี่ฮะหมัดกระแทกซ้ายครับจับมาแล้วเตะซ้ายตามไปอีกทีเตะซ้ายครับนี่ฮะเตะลึกเลยครับผมเตะไปที่ขาหลังของทางเดวิดฮัมฟรีย์ครับต่อยไปครับแม่ต่อยซ้ายแล้วเตะซ้ายอีกทีนึงครับเดวิดฮัมฟรีย์ว่ายังไงครับแม่ยังโดนก็ยังไม่ออกอาการเท่าไหร่โดนหมัดซ้ายไป เดี๋ยวครับสวนขึ้นมาครับทิมมาแล้วหมัดเหวี่ยงโอ้โหกระแทกมาแต่ไม่ถึงครับผมแล้วหมดยกก่อนครับผมเนี่ยฮะโอ้โหดูแม่มีเชิญเข้ามุมเลยนะครับผม ดูจังหวะเนี่ยครับการเตะของทางครูสมทรงครับเตะและเอียงตัวเลยนะครับผมเตะตัดนะฮะ เนี่ยจังหวะที่ถีบมาแต่ว่าห้ามจับนะครับผมก็เนี่ยรีบปล่อยเลยครับทางครูสมทรงครับ ดูว่ายกนี้นะครับดูครับเนี่ยจังหวะของเดวิดฮัมฟรีย์ที่ทิมมาครับผมแล้วโอ้โหขวามาเกือบถึงนะครับผมกระแทกหมัดขวาแต่ว่ามาหมดยกซะก่อนครับผม2 นาทีครับไวเหลือเกินนะครับผมก็เชิญเข้ามุมครับเรียกว่าแฟนๆนี่ปรบมือกันนะครับผมสุภาพบุรุษครับ เตะซ้ายสูงขึ้นมาครับผมครูสมทรง วนๆออกมาครับ อุ้ยดูครับแหมแลกกันนะครับผมแข้งกับหมัดครับหมัดซ้ายไปแล้วเดินลุกไล่เขาหาเตะซ้ายสูงครับโอ้เดวิดฮัมฟรีย์วนถอยออกไปครับแหมกลายเป็นว่าเดวิดฮัมฟรีย์ครับตัวใหญ่กว่าแต่ไม่ใช้ความใหญ่ครับแหมกลายเป็นดูครับเตะขามาแหมมีอาการเหมือนกันฮะแหมแข้งดูครับต่อยท้องมาครับโอ้โหล้วงลำตัวครับโอ้แล้วดูครับหมัดอัปเปอร์คัตของทางโอ้เดวิดฮัมฟรีย์แต่ว่าครูสมทรงสวนขึ้นไปครับหมัดขวาหมัดซ้ายคืนไม่โดนฮะถีบสกัดไว้โอ้ ลุกไล่เข้าหาเตะขาตามไปอีกทีนึงแล้วหมัดซ้ายเข้าไปครับผมเตะขาตามเอาฮะเจาะยางก่อนครับขาเจ็บแล้วก็จะทำให้ออกน้ำหนักหมัดยากครับพยายามจะเตะคืนมาเหมือนกันครับผมเดวิดฮัมฟรีย์ดูครับหมัดซ้ายครับแหม่กอดครับ เดินเข้าหากระแทกขวาโอ้โหดูครับพยายามจะกระทุ้งบนครับหมัดเมื่อกี้ครับโดนเตะขาคืนไปเหมือนกันเอาครับหมัดซ้ายตามไปอีกทีนึงเดินเข้าหาหมัดกระทุ้งแล้วไม่โดนครับเหวี่ยงหมัดมาแล้วโอ้โหหมัดซ้ายกระแทกไป โอ้ดูครับเดินโอ้โหหลบครับแล้วก็สายตาดีครับเตะขามาครับ ดูฮะแหมทางเดวิดฮัมฟรีย์พยายามจะทิ่มนะครับผมคอยดักทิ่มแล้วหมัดกระทุ้งบนแต่ว่าดึงหลบได้แล้วต่อยสวนครับเตะขาตามไปอีกทีโดนหมัดกระทุ้งคืนมาครับ หมัดกระแทกไปครับผมกระแทกซ้ายเตะขาตามไปครับนี่ฮะกระแทกซ้ายโดนหมัดคืนเหมือนกันครับโดนทั้งคู่ครับแหม โอ้สมทรงดูครับหลบคืนแล้วต่อยซ้ายมาครับผลักออกฮะ เดวิดฮัมฟรีย์พยายามที่จะเหวี่ยงแต่ว่าดูครับโดนอาวุธเข้าไปแล้วนี่ฮะมีอาการครับสะดุ้งเลยครับผมยก2นี่ฮะเตะขาตามมาอีกทีนึงครับผมแล้วเตะซ้ายสูงขึ้นไปโอ้โหนี่ครับเดินมาเจอหมัด พยายามกระแทกคอยป้องกันไว้แต่ว่าเจอดูครับผมแม่หยุดครูสมทรงไม่อยู่ครับนี่ฮะต่อยมาเตะเตะตามไปอีกทีนึงครับผมหมัดซ้ายหมัดขวาหมดยกซะก่อนครับแม่จังหวะติดพันนิดนึงครับก็ขอโทษขอโพยกันไปครับโอ้โหดูฮะแหมกลายเป็นว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กแล้วนะครับผมในยกนี้นะฮะ แหมยก2มายิ่งเห็นเลยนะครับผมว่าอาวุธของครูสมทรงเนี่ยทั้งหนักกว่านะครับผมแล้วก็ทาง เดวิดฮัมฟรีย์เนี่ยพยายามที่จะถอยแล้วก็คอยดักแยบนะครับผมหรือว่าหมัดทิ่มนั่นเองนะฮะโอ้ดูครับนี่ฮะ กระแทกซ้ายสูงขึ้นมาครับเรียกว่าโดนแล้วก็มีอาการพังงานะครับซ้ายตามไปอีกทีนึงแต่ว่าแหมโดนนี้ก็โดนหมัดซ้ายของทางเดวิดฮัมฟรีย์คืนมาเหมือนกันครับดูฮะคือ แกพยายามจะค้ำไว้ครับแล้วก็นี่ฮะโอ้ต่อยไปครับเป็นการแหมก็คือป้องกันหมัดหน้าด้วยนะครับผมจังหวะเมื่อกี้ฮะเราดูฮะซ้ายไปครับ แล้วเตะขาตามไปอีกทีนึงครับเนี่ยโอ้เรียกว่าเจ็บไปหมดแล้วนะครับผมทางของเดวิดฮัมฟรีย์ครับเราดูครับผมโอ้แต่ว่าจังหวะที่เป็นลูกติดพันนะครับผมในช่วงท้ายยกพอดีนะครับ เอาฮะนี่ก็เรียกว่าโอ้ไฟนี้มา ยิ่งยกมากยกขึ้นนะครับผมทางครูสมทรงยิ่งคึกครับมายกที่3เดินมาเตะขาก่อนเลยครับ เอาฮะพยายามจะถีบมาไว้ครับผมแล้วก็ต่อยไปครับเจาะยางตามไปอีกทีครับแล้วจะเห็นนะครับผมสังเกตว่าครูสมทรงเนี่ยเตะหูดูครับแต่ละดอกแต่ละลูกครับหนักๆทั้งนั้นนะครับกระโดดเหินเตะไปเตะขาตามไปอีกทีครับเจอมาครับมาแลกแข้งกันแหมไม่มีกลัวเลยครับโดนแบบนี้ครับเดินเข้าหาแล้วเตะไปอีกทีครับเตะสูงมาครับเตะขาตามไปจนร่วงครับโอ้โหนี่ฮะน่าจะโดนบริเวณหัวเข่านะครับกรรมการนี่นับก่อนเลยนะครับ ให้เวลาให้โอกาสนะครับผมกับทางของเดวิดฮัมฟรีย์ครับเพราะดูแล้วนี่เจ็บนะครับดูฮะโอ้โหเรียกว่าเขาน่าจะเคล็ดขัดไปหมดแล้วนะครับผมเอากรรมการถามว่าสู้ต่อไหมครับ เอาฮะแหมครั้งก่อนนี่ครูสมทรงก็เตะน็อกยก3ครับครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ เตะไปเหมือนเนี่ยมีการไหว้ขอโทษหมุนตัวเตะครับเมื่อกี้ เดินไล่ครับแหมมั่นใจแล้วครับผมครูสมทรงแล้วดูครับจุดอ่อนมาแบบนี้ครับเตะขาไปเตะขาซ้ำไปอีกทีนึงร่วงลงไปครับโอ้โหนี่ฮะฉายาลัมเบอร์แจ็คครับที่ทางชาวต่างชาติเนี่ยให้ฉายากับทางของครูสมทรงไว้ครับนักตัดไม้ครับนี่ฮะเราเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับดูครับถามว่าเอาไหมครับไม่เอาครับ เดวิดฮัมฟรีย์ไม่ยก ขึ้นมาแสดงอาการว่าอยากจะสู้ต่อครับผมก็เป็นทางของครูสมทรงเกียรติธรณีนะครับโอ้หรือว่าสมทรงผจญภัยนะครับผมทำ เรียกว่าสถิติชนะTKO นะครับกรรมการยุติการชกไปนะครับผมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวครับนี่ไปยกให้ด้วยครับทั้งเรื่องของน้ำหนักตัวที่น้อยกว่านะครับผมแล้วก็ ระยะอาวุธที่สั้นกว่าด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหใจเนี่ยใหญ่กว่าเห็นนะครับผมนี่ครับ กราบขอโทษด้วยนะครับดูครับจังหวะที่เตะขาไปครับโอ้นี่คือหันหนีแล้วนะครับผมแล้วก็ดู จังหวะนี้แหมติดแขนนิดเดียวครับถ้าเกิดว่าโดนก้านคอนี่เรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้โหดูแล้วดูลูกนี้ครับผมเตะขามาโอ้โหเห็นแล้วนี่น่าจะเจ็บมากครับผมน่าจะโดนบริเวณ ตรงแถวแถวหัวเข่านะครับผมเนี่ยโดนเข้าไปแล้วเดวิดฮัมฟรีย์ก็ร่วงลงไปเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็กรรมการก็มาครับผมนับนะครับแล้วก็ทางเดวิดฮัมฟรีย์ก็ขอยอมแพ้ไปนะครับผมกลายเป็นทางของครูสมทรงครับผมเนี่ยอดีตแชมป์ราชดำเนินนะครับผมคว้าชัยไปได้ครับน่าเสียดายนะครับผมที่ท่านกลับมาเปิดค่ายที่เมืองไทยเนาะแต่ว่าท่านหัวใจล้มเหลวนะครับผมเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมในปัจจุบันแหมถ้าเกิดอยู่ในยุคนี้เนี่ยโหผมบอกเลยว่ามาต่อย ONE Championship นี่มีโบนัสแตกแน่นอนนะครับผม มาอยู่กันในช่วงเปิดตำราหลังเกมนะครับผมสนับสนุนโดย f a i r t e c h ครับอุปกรณ์กีฬาดีๆ แบรนด์คนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกนะครับผมต้องบอกว่าไฟต์นี้นะครับผมก็เป็นอีกไฟต์หนึ่งครับที่ครูสมทรงเนี่ยแสดงทักษะมวยไทยได้ดีนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าไฟต์นี้เนี่ยได้เปรียบข้อหนึ่งนะครับผมของทางครูสมทรงเนี่ยก็คือ การที่คิกบ็อกซิ่งในยุคนั้นนะครับผมไม่มีการป้องกันการเตะขาที่ดีนะครับผมเพราะว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยในยุคนั้นนะจะไม่เตะขากันนะครับผมก็เลยทำให้นักชกอย่างเดวิดฮัมฟรีย์เนี่ยไม่สามารถที่จะมีทักษะในการป้องกันการเตะขาได้ดีนั่นเองครับแล้วด้วยลูกเตะของทางครูสมทรงเนี่ยเตะได้รุนแรงอยู่แล้วนะครับผมก็อย่างที่บอกฮะฉายาของทางครูสมทรงคือนักตัดไม้นะครับผมที่ทางของทางฝรั่งเนี่ยเป็นคนตั้งให้นะคือเมืองไทยเราเนี่ยเรียกว่า คนเหล็กเนาะแต่ว่าทางฝรั่งเนี่ยโหเขาเห็นการออกอาวุธแบบนี้แล้วเขาก็เลยให้คำนิยามว่านักตัดไม้นั่นเองครับแล้วก็รวมถึงนะฮะรูปแบบการเตะของทางครูสมทรงเนี่ยจะเห็นว่าการเตะของครูสมทรงเนี่ยเป็นการเตะแบบเอนตัวนะอย่างที่เห็นตามรูปเลยนะครับผมก็คือทำให้การที่จะออกหมัดสวนนะครับผมการออกหมัดเหวี่ยงดักชกเนี่ยทำได้ยากพอสมควรเลยครับรวมถึงทางครูสมทรงเนี่ยมีการป้องกันตัวการมองสายตาที่ดีนะครับผมจะเห็นว่าจังหวะที่แบบมีลูกหลบลูกหลอกนะครับผมที่ทางครูสมทรงเนี่ยคอยมองแล้วก็ดึงหลบแล้วก็หลังจากนั้นค่อยต่อยสวนเนี่ยทำให้ทางครูสมทรงเนี่ยได้เปรียบนะครับผมในไฟนี้เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับแล้วก็ด้วยอีกอย่างประสบการณ์นะครับและจิตใจของทางครูสมทรงครับเนี่ยอย่างที่เห็นแม้ว่าจะตัวเล็กกว่านะครับผมแต่ว่าเดินบุกเดินบี้เดินลุยนะครับผมแล้วก็ทำให้ไฟนี้คว้าชัยชนะมาได้ในที่สุดครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดทีแล้วก็เพจ Muay Thai legned รวมถึงช่อง YouTube และช่อง TikTok ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ